สำหรับอาหารนะครับที่ช่วยบำรุงกระดูกสันหลังได้ดีนะครับจริงๆแล้วต้องมองว่าอาหารที่ช่วยให้มีสุขภาพหลังที่ดีมากกว่านะครับคือหนึ่งเลยเป็นอาหารที่มีโปรตีนสูงนะครับเพื่อให้กล้ามเนื้อเราเนี่ยมีความแข็งแรงเช่นเนื้อไข่เนื้อสัตว์ที่มีโปรตีนนะครับโปรตีนจากปลาอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับอันที่2อาหารที่มีไขมันต่ำนะครับเพื่อไม่ให้น้ำหนักเยอะจนเกินไปนะครับสุขภาพหลังหรือคอเนี่ยจะได้ไม่มีปัญหาส่วนอาหารที่มีผลในการเสริมสร้างตัวกระดูกเองนะเนื้อกระดูกก็คืออาหารที่มีแคลเซียมสูงนะครับร่วมกับอาจจะเป็นอาหารที่มีวิตามินดีจริงๆเนี่ยในอาหารเนี่ยมีแคลเซียมอยู่แล้วนะครับถ้าเรารับทานอาหารครบ5หมู่รับทานผักใบเขียวปริมาณแคลเซียมเนี่ยก็จะได้เยอะอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่เรามักจะขาดคือวิตามินดีครับก็คือถ้าเกิดว่าเราสามารถโดนแสงแดดได้ช่วงก่อน 10 โมงเช้าเนี่ยสัปดาห์หนึ่งประมาณ 3-4 วันวันละครึ่งชั่วโมงเนี่ยร่างกายจะสามารถสังเคราะห์วิตามินดีได้เองโดยที่เราไม่ต้องรับประทานครับแต่ถ้าเกิดว่าเราทำงานนะครับไม่ได้โดนแดดเลยอาจจะต้องมีรับประทานวิตามินดีเสริมนะครับเพื่อให้กระดูกเนี่ยสามารถเอาแคลเซียมเนี่ยไปใช้งานได้นะครับ